และนี่คือเรื่องราวของสิทธัตถะโคตมะ ก่อนที่โลกจะรู้จักพระองค์ในนามพระพุทธเจ้า ย้อนกลับไปกว่า 2,600 ปี ณ ดินแดนชมพูทวีป ในแคว้นสักกะเมืองกบิลพัสปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล พระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ทรงมีพระโอรสองค์หนึ่งนามว่าสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่าผู้สมปรารถนา การประสูติของพระองค์ไม่ธรรมดา มีคำทำนายจากอสิตดาบสว่าหากเจ้าชายอยู่ครองเรือน จะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก แน่นอนว่าพระเจ้าสุทโธทนะทรงอยากให้พระโอรสเป็นจักรพรรดิมากกว่า พระองค์จึงสร้างปราสาทสามฤดู และเติมเต็มชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะด้วยความสุขทุกรูปแบบ เท่าที่มนุษย์จะพึงมีได้ ดนตรี การฟ้อนรำ อาหารเลิศรสห้อมล้อมด้วยหญิงงาม ไม่มีช่องว่างให้ความทุกข์ใดๆเล็ดลอดเข้ามาได้เลยแม้แต่น้อย ลองจินตนาการดูนะคะ ชีวิตที่ไม่เคยเห็นคนแก่ ไม่เคยเห็นคนเจ็บป่วย และไม่เคยรู้จักความตาย นี่คือโลกทั้งใบของเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือนางพิมพา มีพระโอรสนามว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วง ชีวิตดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และแล้ววันหนึ่ง จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึง เมื่อเจ้าชายตัดสินพระทัยเสด็จประพาสอุทยานนอกพระราชวังเป็นครั้งแรก แม้พระบิดาสั่งให้ทหารจัดเส้นทางให้สวยงามที่สุด แต่ก็ไม่อาจปิดกั้นความจริงของชีวิตได้ วันนั้นเองที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ พระองค์เห็นชายชราหลังค่อม ถือไม้เท้าเดินอย่างเชื่องช้า เป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้เห็นความเสื่อมโทรมของร่างกาย พระองค์เห็นคนป่วยนอนด้วยความเจ็บปวดทรมาน เป็นครั้งแรกที่พระองค์สัมผัสถึงความทุกข์จากโรคภัย พระองค์เห็นขบวนแห่ศพ เป็นครั้งแรกที่พระองค์เผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าทุกชีวิตต้องตาย ภาพทั้งสามนี้สั่นคลอนโลกทั้งใบของเจ้าชายสิทธัตถะ ความสุขที่เคยมีมากลายเป็นสิ่งจอมปลอมไปในทันที ตัวเราก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายแบบนี้เหมือนกันหรือ คำถามนี้ดังก้องอยู่ในพระทัย แต่แล้วพระองค์ก็ได้เห็นภาพที่สี่ นักบวชผู้สงบนิ่งสง่างามแม้จะไม่มีทรัพย์สินใดๆ แววตากลับเปี่ยมด้วยสันติสุขเหมือนกับว่าเขาได้พบทางออกจากความทุกข์ทั้งปวงแล้ว ภาพของสมณะจุดประกายความหวังครั้งยิ่งใหญ่ในใจของเจ้าชาย คืนนั้นเอง ในวันที่พระโอรสราหุลประสูติ ขณะที่ทั้งวังกำลังเฉลิมฉลอง เจ้าชายสิทธัตถะกลับตัดสินพระทัยทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรพระนางยโสธราและพระราหุลเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเสด็จออกจากพระราชวังในความมืด พร้อมกับนายฉันนะและม้ากันทกะ ทิ้งบัลลังก์ทิ้งความสุขสบาย ทิ้งครอบครัวอันเป็นที่รักไว้เบื้องหลัง การตัดสินใจครั้งนี้เรียกว่าการเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ เป็นการออกบวชครั้งยิ่งใหญ่เพื่อแสวงหาโมกขธรรมหรือหนทางพ้นทุกข์นั่นเอง หลังจากตัดพระเมาลีหรือเรียกว่าผม และเปลี่ยนชุดเจ้าชายเป็นผ้ากาสาวพัสของนักบวชแล้ว อดีตเจ้าชายสิทธัตถะก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะ พระโคตมะผู้แสวงหา เส้นทางแรกพระองค์ได้ไปศึกษาในสำนักของอาลาราดาบสและอุทกดาบสผู้เป็นอาจารย์สอนสมาธิที่เก่งที่สุดในยุคนั้น พระองค์ใช้เวลาไม่นานก็สำเร็จญาณสมณบัติขั้นสูงสุดที่อาจารย์ทั้งสองสอนได้ แต่ พระองค์ก็พบว่านี่ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แม้จิตจะสงบนิ่งในสมาธิ แต่เมื่อออกจากสมาธิกิเลสและความทุกข์ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม พระโคตมะจึงอำลาอาจารย์ และมุ่งหน้าแสวงหาหนทางด้วยพระองค์เอง พระองค์ได้พบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านักบวชที่เชื่อมั่นในการบำเพ็ญทุกกิริยา คือการทรมานตนเองให้ลำบากที่สุดเพื่อข่มกิเลส และนี่คือจุดเริ่มต้นของการทดลองที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตของพระองค์ พระองค์ทดลองทุกอย่างที่นักบวชในยุคนั้นทำ การกดข่มลมหายใจ กลั้นหายใจจนปวดศีรษะ เหมือนมีคนเอาเหล็กแหลมมาทิ่มแทง การอดอาหาร ลดอาหารลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงวันละเมล็ดข้าว จนร่างกายซูบผอม หนังหุ้มกระดูก ลูบท้องก็จับถึงกระดูกสันหลังได้ การทรมานร่างกาย บำเพ็ญตบะในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะอากาศร้อนจัดหรือหนาวจัด พระองค์ทำเช่นนี้อยู่ถึง 6 ปีเต็ม ร่างกายใกล้จะแตกดับ แต่จิตใจก็ยังไม่พบทางสว่าง จนวันหนึ่งขณะที่กำลังเดินจงกรม พระองค์ก็หมดสติล้มลง เมื่อฟื้นขึ้นมา พระองค์ได้ตระหนักถึงสัจธรรมข้อหนึ่ง การทรมานร่างกายให้ลำบากถึงเพียงนี้ ไม่ได้นำไปสู่ปัญญาเลย มีแต่จะทำให้จิตใจอ่อนแอและขุ่นมัว มันเป็นหนทางที่สุดโต่งเกินไป เช่นเดียวกับชีวิตในวังที่สุขสบายสุดโต่งก็ไม่ใช่หนทางเช่นกัน เหมือนพิณที่ขึงสายตึงเกินไปก็ขาด เหมือนพิณที่ขึงสายหย่อนเกินไปก็ไม่ดัง เสียงที่ไพเราะที่สุดเกิดจากสายพิณที่ขึงพอดี เช้าวันนั้นเองนางสุชาดาธิดาของเศรษฐีได้นำข้าวมธุปายาสหรือข้าวที่หุงด้วยนมและน้ำผึ้งมาถวาย เพราะเข้าใจว่าพระองค์คือเทวดาที่สถิตอยู่ณต้นไทรนั้น เมื่อเสวยข้าวมธุปายาสแล้ว พระวรกายของพระองค์ก็กลับมามีกำลังวังชาอีกครั้ง และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ พระองค์ได้ค้นพบมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง การละทิ้งหนทางสุดโต่งทั้งสองด้าน คือการหมกมุ่นในกามสุข และการทรมานตนเองให้ลำบาก เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเห็นพระองค์กลับมาเสวยอาหาร ก็เสื่อมศรัทธา คิดว่าพระองค์ล้มเลิกความเพียรแล้ว จึงพากันหนีไป ทิ้งให้พระโคตมะต้องเผชิญหน้ากับการค้นพบครั้งสุดท้าย เพียงลำพัง ในเย็นวันเพ็ญเดือน 6 วันวิสาขบูชา พระโคตมะทรงรับหญ้าคาจากคนหาบหญ้า แล้วนำไปปูเป็นบัลลังก์ใต้ต้นอัสสัตตพฤกษ์ต่อมาเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเรรัญชราณที่แห่งนั้น พระองค์ทรงตั้งสัตยาธิสถานอันเด็ดเดี่ยวว่า แม้เลือดและเนื้อในกายของเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็นและกระดูกก็ตาม หากเรายังไม่บรรลุถึงธรรมะอันสูงสุดแล้ว จะไม่ยอมลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด และแล้วการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้นไม่ใช่การต่อสู้กับศัตรูภายนอก แต่เป็นการต่อสู้กับมารที่อยู่ในใจของพระองค์เอง มารในที่นี้คือตัวแทนของกิเลสทั้งปวง ความอยาก ความกลัว ความลังเลสงสัย ที่พยายามจะดึงพระองค์กลับสู่ทางโลก มารส่งกองทัพกลับมาโจมตี เปรียบเสมือนกับความกลัวและความคิดลบต่างๆที่ถาโถมเข้ามา มารส่งธิดาทั้งสาม ตัณหาราคะอรดี มายั่วยวน เปรียบเสมือนความต้องการทางประสาทสัมผัส ความใคร่ ความปรารถนาในสุขทางโลก แต่พระองค์ไม่หวั่นไหว จิตของพระองค์นิ่งสงบดุจขุนเขา พระองค์ใช้น้ำพระทัยที่เปี่ยมด้วยบารมี ที่สั่งสมมานับภพนับชาติเป็นเกราะป้องกัน และทรงเรียกพระแม่ธรณี มาเป็นพยานถึงความดีที่ได้ทำมา จนในที่สุดพญามารก็พ่ายแพ้ไป เมื่อจิตเป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวงแล้ว ปัญญาก็พลันสว่างไสว ในยามต้นหรือปฐมยาม พระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของตนเองนับไม่ถ้วน ในยามกลาง มัชฌิมยาม พระองค์ทรงเห็นการเกิดและการดับของสรรพสัตว์ทั้งหลาย จุตูปปาตญาณว่าเป็นไปตามกรรมที่แต่ละคนได้ทำไว้ ในยามสุดท้าย ปัจฉิมยาม พระองค์ทรงค้นพบความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรืออริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนทั้งหมด ทุกข์ คือความจริงว่าด้วยปัญหาของชีวิต การเกิดแก่เจ็บตาย ความไม่สมหวัง สมุทัย ความจริงว่าด้วยสาเหตุของทุกข์ นั่นคือตัณหาหรือความทะยานอยาก นิโรธ ความจริงว่าด้วยการดับทุกข์ หรือสภาวะที่ตัณหาหมดสิ้นไป มรรค ความจริงว่าด้วยหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ หรือก็คืออริยมรรคมีองค์แปด หนทางสายกลางนั่นเอง ณ รุ่งอรุณของเช้าวันนั้นเอง อดีตเจ้าชายสิทธัตถะได้ทำลายอวิชชา หรือก็คือความไม่รู้ ทั้งหมดสิ้น บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และได้กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบานด้วยพระองค์เองโดยชอบ การเดินทางที่ยาวนานสิ้นสุดลงแล้ว ณ ใต้ต้นโพธิ์แห่งนี้ แต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเพิ่งจะเริ่มต้น การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่ได้จบลงที่การค้นพบเพื่อพระองค์เอง แต่เป็นการเริ่มต้นของการแบ่งปัน หลังจากตรัสรู้ พระองค์ทรงเดินทางไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี การเทศนาครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร นี่เองที่ทำให้โลกได้มีพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้น และเป็นจุดกำเนิดของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อย่างสมบูรณ์ ตลอด 45 ปีหลังจากนั้น พระองค์ทรงดำเนินไปทั่วทุกแห่งหน เพื่อมอบแผนที่นำทางออกจากความทุกข์ให้กับผู้คนทุกชนชั้นวรรณะ ตั้งแต่กษัตริย์ไปจนถึงยาจก จากพราหมณ์ไปจนถึงโสเภณี ด้วยความเมตตาอันไร้ประมาณ เรื่องราวของเจ้าชายที่ยอมสละทุกอย่าง ไม่ได้จบลงที่เป็นเพียงตำนาน แต่ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้กับผู้คนมาแล้วมากกว่า 2,600 ปี นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางเท่านั้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ